สวัสดีคุณอาค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
นะครับระเวียงบุตรจันทา
ค่ะเป็นเป็นอะไรกับพ่อเลี่ยมคะ
เป็นน้องชายคนเล็กของพ่อเลี่ยมนะครับ
อ๋อเป็นน้องคนเล็กเหรอคะ
ใช่
ค่ะ
แต่ก่อนก็เป็นช่าง
ค่ะ
ช่างเคาะตัดผุ
อืม
แล้วก็ช่างออกเชื่อมเหล็กทุกชนิดแหละ
ค่ะ
อยู่ไปเปิดอู่อยู่สนามชัย ทีนี้ ก็รายได้ดีนะเปิดอู่ เดือนหนึ่งก็ตกหลายแสน แต่มัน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 ไม่เหลือนะ
ค่ะ
ก็มันจะหมุนไปกับวงจรอะไร กับการอยู่การกินการใช้ของเราพี่เลี่ยมเนี่ยเป็นเป็นพี่ชาย
ค่ะ
เขาผ่านไปเขาก็จะไปแวะดูน้องชายที่อู่ ไปทีไรเขาก็ไปเห็นน้องเนี่ย นอนใต้ท้องรถเกือกน้ำมันเครื่อง
<laughs>
ตัวดำขมุกขมอมเนี่ยหน้าดำเขาเห็นน้องอยู่แต่กับสารพิษเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยก็ เคยป่วยแต่รักษาตัวอยู่ เพราะว่าเปิดอู่เนี่ยมัน แต่ก่อนจะเปิดอู่แล้วก็ต้องไปตะเวนอยู่ตามอู่เนาะ
ค่ะ
เรียนรู้จากเขาจากช่างจากหัวหน้าอู่ ไปถึงนู่นอะสุรินทร์สุรินทร์ก็ไปนะ
อืม ค่ะ
ไปทำงานอยู่นู่น ก็เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินได้เป็นแสนแล้วนะแสนสองแสนจะเปิดอู่ตัวเอง
ค่ะ
ทีนี้มาป่วย
อืม
นะ ป่วยเป็นโรคอะไรที่แรกหมอบอกเยื่อหุ้มสมองอักเสบเขาบอก
ค่ะ
แต่เราจำได้ว่าเราไป พอเลิกงานจากอู่เราจะไปปักเบ็ดเนาะ ไปถ้าเป็นนาแถวนู้นเขาจะเน้นพวกพวกยามากเลย พวกยาฆ่าหญ้าพวกอะไรเนี่ยเยอะแยะแต่ก่อนนะแต่ก่อนยาฆ่าหญ้าจะมาแรง
ค่ะ
ทำให้คนสบายไม่ต้องไปตัดไปถางแค่ฉีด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 ตามคันนา เออยาก็ตายหมดแล้ว แล้วก็ไปปักเบ็ดพอกลับมาแล้วก็มา รู้สึกว่าปวด
อืม
ปวดมันปวดขึ้นมาเป็นซีกนะทีละซีกเลย
ปวดที่ไหนคะขา
ครึ่งตัว ใช่ปวดจากขาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเขาเป็นครึ่งตัวเลยซีกครึ่งซีกอะ
ค่ะ
ปวด อันนี้ก็จะนอนท่าไหนก็ ไม่ไม่สบาย ไอ้เงินที่เก็บไว้อะ ว่าจะเปิดอู่
ค่ะ
ต้องเอามารักษาตัวเองหมดเลย
อืม
ทีนี้มันไม่หาย อันนี้เราเราย้อนกลับไปตั้งแต่ที่เรายังไม่ได้มาเปิดอู่เป็นของตัวเองนะ
ค่ะ
ย้อนกลับไปตั้งแต่ โนาน พอจะรักษาไม่หายแล้วก็เลยบอกหมอหมอครับ ยังไงจะตายให้ผมไปตายที่บ้าน เขาก็เลยทำเรื่องส่งตัวมา ก็มานี่แหละ กลับมากลับมาอยู่นาอีสาน มาอยู่ในอีสานก็มีพ่อเลี่ยมนี่แหละพี่เลี่ยมนะเป็นคนหาสมุนไพรนู่นเอาน้องไปปล่อยไว้นู่น ติดป่านั่นเขาบอกถ้าตายก็ตายฝังในป่าเลย
อ๋อเอาไปอยู่ในป่า <chuckles> สวนออนซอนใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ในป่าสวนออนซอนเลยไปสร้างกระต๊อบให้
<laughs>
ก็อยู่นู่นแกก็หาพวกสมุนไพรยา ดีๆอ่ะยาที่
ค่ะ
แกว่าอะไรสูตรของแกคือเก้าดีสิบดีนะ
ค่ะ
ก็หามาให้น้องกินต้มกินเป็นยาสมุนไพร พอมาต้มกินสักพัก พี่เลี่ยมเขาก็พาไปโรงพยาบาลที่สนามชัยนี่ ไปหาหมอสมคิดเนาะหมอสมคิดแต่ก็หมอสมคิดเขาเก่ง ไปไปให้ไปตรวจ หมอก็บอกว่า เอ้ามันก็ดีขึ้นนี่ ก็ไปอยู่นู่นแหละอยู่ในป่าแล้วก็รักษาตามสมุนไพรของพ่อเลี่ยมนั่นแหละ สี่ปีอ่าเริ่มแข็งแรงเริ่มทำงานได้
อืมค่ะ
เริ่ม อยู่ในป่าก็ปลูกต้นไม้ไปมั่งเอ่อถางหญ้าที่มันขึ้นตามป่าทำความสะอาด
ค่ะ
ในป่าของพ่อเลี่ยมนะป่าสวนอันซอนเนี่ย หญ้าที่มันขึ้นคลุมต้นไม้แล้วก็เออใช่อยู่ในสวน
ก็พูดง่ายๆว่าดูแลเป็นเป็นคนดูแลสวนออนซอนให้พ่อไปเลย <chuckles> อ๋อค่ะ
ใช่ใช่ ก็ก็จะมีไปนู่นถึงถึงป่า
อ๋ออยู่ด้านด้านหลังใช่ไหมคะของอา
ใช่ใช่ด้านหลัง นั่นแหละ
อืมค่ะ
ก็จะอยู่ในนี้แหละ พอสี่ปี ร่างกายเริ่มแข็งแรงเริ่มปีนต้นไม้ได้
อืมค่ะ
ทีนี้วงจรช่างมันก็จะกลับมาอีก มันจะกลับมาหาเรา
<chuckles>
ใช่ไหม ก็มีญาติเอารถเสียเอามาดูเขาว่าเราเป็นช่างเนาะเอามาดูให้หน่อยกลับไปดูมี
อ่า
พี่เฮียงน้องเขาเรียกอีกคนเนาะ
อ๋อค่ะ
เขาก็เห็นแววว่าเราเป็นช่างหาเงินได้ง่าย ทีนี้ก็ลงทุนเลยหาเครื่องมือหาอะไรมาให้ ก็เปิดอู่ทีแรกก็เปิดอยู่นี่แหละ อยู่ ในศาลเรานี่แหละ
ค่ะ
เปิดเป็นอู่เล็กๆนับไปเนจรอีกแล้ว
อืม
ก็เลยไปเปิดอู่ที่นู่นอยู่สนามชัย
ค่ะพอพ่อไปเจอ
เห็นเรานอนเกือกน้ำมันเครื่องเนาะ
ค่ะ
เขาก็บอก ให้กลับไปอยู่บ้านกูจะจ้างมึงเดือนละสี่พันห้าเขาว่า
<chuckles>
ไปอยู่บ้านมึงนั่นแหละครับ บ้านที่เราสร้างไว้ที่มันเป็นบ้านร้างแล้วกลับมานี่ตรงนี้ จะรกเลยนะทึบเป็นป่าเลยใช่หลังนี้เลยกลับมาก็จะเป็นบ้านร้าง
หลังไหนคะหลังเนี้ยเหรอ อ๋อหลังนี้ นะคะหลังนี้
ต้นไม้ขึ้นคุม เรามาก็เรามาถาง ถางออก ก่อนจะมามันก็มีแรงบันดาลใจก็คือมาได้ ลูกสาวคนเล็กเนาะกับแฟนแฟนแฟนคนใหม่
ค่ะ
คน คนล่าสุดเนาะ ก็ตัดสินใจ ตังค์ก็ไม่มีหรอกกลับมาอยู่บ้าน พอดีจะไปอยู่อู่ตรงนั้นในลูกจะออกจะคลอดมา เด็กน้อยก็อยู่กับสารพิษอะไรทั่วเลี่ยมเขาก็อธิบายเรา
อืมค่ะ
เราก็เลยตัดสินใจเลยขนเครื่องไม้เครื่องมือกลับมา ก็มาถางป่าออก ให้มันเปลี่ยน ก็หมู่บ้านนี้เขาก็ทำกล้าไม้เนาะ
ค่ะ
ก็ทำเหมือนเขา กล้าไม้แล้วก็เก็บจากสวนของพ่อเลี่ยมนี่แหละ เมล็ดพันธุ์ อะไรแล้วก็เก็บ ก็เลี้ยงลูกน้อยไปด้วย อยู่มาสักพัก จากที่เราทีแรกเรามา ทำอันนี้นะ กล้าไม้พวกผักสวนครัวเนาะ
อืมค่ะ
เป็นพวก พริก ข่าตะไคร้นี่เราใส่ถุงละถุงละสิบบาทมะละกอเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้วก็มา เพาะขึ้นแบบใส่ถุงก็ขายถุงละสิบบาทสิบบาท ก็พอต่อยอดขึ้นมาเป็นไม้ป่าได้
อืม
ทีนี้ อยู่ไป ได้ปีหนึ่ง จากที่ตรงนี้เป็นลุกแล้วก็เป็นหลุมเป็นคลองนะตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็สามารถเอาเงินที่เก็บเก็บจากการขายกล้าไม้นี่แหละ
ค่ะ
มาถม ถมก็ปรับพื้นที่ให้มันเสมอ จากที่เป็นร้านต้นไม้เล็กๆเล็กๆนะ
ค่ะ
ก็จะขยายมาเป็น ก็สามารถเอ่อ รับปลูก รับออเดอร์ ทำไม้ข้ามปีได้
ค่ะ อ๋อ
ต้นไม้รับ สามารถส่งได้เป็นหมื่นเป็นแสนต้นได้เหมือนกัน
อืมค่ะ
นะเพราะเราก็จะรู้
ทุกทุกวันนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาตลอดใช่ไหมคะ
ก็มีก็มีเข้ามาเรื่อยๆก็จะมีปีนี้เรามีมา
ค่ะ
สักห้าพันต้นมั้ง
อืมค่ะ
ออเดอร์ทำข้ามปีเนาะ
ค่ะ
ถ้าทำข้ามปีเนี่ยคือเราจะเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเลี้ยงจนโตโตขึ้นมาแล้วก็ดูแลเปลี่ยนถุงไว้ให้
ค่ะ
รอรอฤดูการปลูกเขาก็จะมาขนไปปลูกหรือขนไปส่งเขาเนี่ย
อืม
นะครับ จากที่เป็นช่าง อย่างถังกันพ่อเลี่ยมเนี่ยผมก็เป็นคนทำเองนะ
อืมค่ะ
อืมถังกันสมุนไพรแกทำเอง จากที่เป็นช่าง ก็มาเป็นชาวสวน ทีนี้มาอยู่เนี่ยมัน
เต็มตัวเลยใช่ไหมคะตอนเนี้ย
ใช่ชาวสวนเต็มตัวแต่ก็แต่มีวิชาช่างช่วยเหลือ พวกพี่พวกน้องมั่งทำอู่มันรายได้ดีแต่ไม่มีเงินฝากแต่พอมาทำต้นไม้มีตังเก็บในบัญชี
อืมค่ะ
แล้วเราก็ได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับต้นไม้ไม่มีสารพิษนะครับ
อ๋อใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็คือมันก็เกิดความสุข
เป็น อืมค่ะ
จริงๆนะ
แล้วเปรียบเทียบกลับไปอีกไหมคะ
ไม่กลับไปแล้วเครื่องมือขายแล้ว
<chuckles> ขายหมดแล้ว
ขายทิ้งเลย
ตัดวงจรชีวิตแล้วใช่ไหม <chuckles>
ใช่ขายเออขายแบบไม่ใช่ว่าขายราคาขายให้คนซื้อของเก่าอ่ะ
อ๋อ
ขายไปเลยของ
ขายทิ้งเลย
ใช่ขายของที่ซื้อมา เกือบแสนอ่ะขายแค่ไม่ถึงหมื่นอ่ะ
อ๋อค่ะ
ใช้เก็บแปดพันขายไปเลยยกทั้งปั๊มลมถังแก๊สอะไรหัวตัดเอาเอาไปเลย
<chuckles> ไปโดนพ่อเลี่ยมกล่อมยังไงเนี่ย
ก็ไม่รู้ก็ไม่ได้กอมหรอก
<chuckles>
เข้ามาเข้ามาสัมผัส เขาก็พูดแค่ว่า คนทั่วประเทศอ่ะ กูไปพูด เขามาฟัง เขาก็ไปปฏิบัติเขาก็เชื่อกูแต่มึงน้องเป็นน้องกูแท้ๆนะ คุยทำไมไม่ฟังว่างวะ
<chuckles>
มันก็แปลกเออเราก็
แล้วแล้วมันยังไงอะคะ ถึง ถึงไม่เคยคิดที่จะมาสนใจทำเหมือนพ่อเลี่ยมอะค่ะ
ก็เรามีวิชาไงมันหาเงินได้ง่ายนะเป็นช่างอย่างรถเขาเสียข้างทางเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขา ติดเขาทำไม่ได้เนี่ยเราเดินไปแป๊บเดียวเรา
คือเรา
เอาตรงนี้ใส่ตรงนี้อ้าวติดเราได้แล้วห้าหกร้อยอย่างเงี้ย
อา อาค่ะ
มันง่ายๆเลยนะ
ได้เงินง่ายเนาะ
วิชาใช่ได้เงินง่าย
รายได้ดี
ใช่แต่
แต่รายจ่ายมันก็เยอะใช่ไหมคะ?
เยอะ คือพวกเยอะ มาหากันทีก็
สังคมสังคมเยอะอีก <laughs>
คือสังคมเยอะ มาหากันทีสังสรรค์ที
อืม ค่ะ
จากที่ขวดเดียวมันก็ไม่ใช่นะขวดเดียวก็
อา <chuckles>
ต่อต่อกันไป ก็เป็นเออเป็นวงจรอย่างนั้น ทีนี้เรามาวงจรอย่างเงี้ยเราอยู่กับครอบครัว ตื่นขึ้นมาวันหนึ่งก็อยู่กับต้นไม้นะ
ค่ะ
ไม่ตัดแต่งก็ จับเปลี่ยนคัดซุ้งคัดไซให้เขา
อา ค่ะ
อันไหนถุงไม่ดีก็เปลี่ยนให้เขาเนี่ย
ราคาราคานี่อยู่ขั้นต่ำ อ อ่า ต้นเท่าไรคะ?
อัน อันนี้อยู่ห้าบาท
ห้า บาท
นะ
ไซซ์ประมาณไหนคะ?
ก็ทุกไซส์เลย
ทุกไซซ์เลย
ของอาจะขายอยู่ห้าบาท
อ๋อ ขาย ห้า บาท
ใช่
อ๋อ
เพราะ จะมีคือไซส์สูงๆอย่างนั้น น่าจะเป็นสิบบาทนะคือเราเปลี่ยนถุงแล้วพอเปลี่ยนถุง
อืม ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ถุงเล็กๆอยู่อย่างเงี้ย ถึงต้นสูงขนาดนี้เราก็ขายห้าบาทแต่
อืม
มันจะมีอีก ระยะหนึ่งที่เราต้องเปลี่ยนถุงให้เขา เพราะรากเขาจะได้เดิน
ค่ะ
ถ้าเกิดเปลี่ยนถุงก็จะเป็นสิบบาทอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็อยู่แค่นี้
อยู่อยู่นี่มีกี่สายพันธุ์คะ ที่ ที่เพาะกล้าขาย
อยู่นี่ก็ ถ้าที่นับนับได้วันนั้นก็อยู่ แปดสิบกว่าสายพันธุ์นะ
อ๋อค่ะ
ที่นับแต่ไม่รวมพวกเออ
จะจะเป็นกล้าไม้ป่าทั้งหมดไหมคะ?
ใช่กล้าไม้ป่าแต่ไม่รวมพวก พวกสมุนไพรพวกเอ่อ ไม้ประดับนี้ถ้าถ้ารวมรวมหมดทั้งหมดมันน่าจะร้อยกว่านะ
อืม ค่ะ
พวกไม้ประดับพวกเอ่อ บงบอนอะไรทุกอย่าง ในสวนที่เราเพาะไว้นะ มันจะมีเอ่อตั้งแต่ผักพื้นบ้าน
ค่ะ
มีก้านตรงผักหวานบ้านผักหวานป่าพวกนี้
อืม
ก็จะมี แล้วเราก็จะเน้นไปพวกไม้ไม้เศรษฐกิจที่เขาปลูกแล้วเขาใช้งานโตเร็ว
ค่ะ
ก็จะเน้นไปอย่างที่พ่อเลี่ยมเขาทำมาแหละ
ค่ะ แล้วมีบริการปลูกไหมคะ?
แล้วพวก มีเรารับปลูก
คิดยังไงคะ?
รับปลูกจะเริ่มต้นที่สี่สิบบาทต้นหนึ่งนะ
สี่สิบบาท อ๋อ
ไม้ก็จะสูงประมาณห้าสิบเซนขึ้น
ค่ะ
แล้วปลูกเราก็จะคุมฟางให้ด้วย ปักไม้ปัก
อ๋อ คือเตรียมที่ไว้ให้อย่างเดียว
แค่ตำเตรียมที่
อ๋อค่ะ
ครับผม
แล้วดแล้ว
ต้นละสี่สิบบาทเนี่ยก็คือของเรา รวมอะไรหมดเสร็จครับ
ทั้งไม้ทั้งไอ้อุปกรณ์คลุมฟางอะไรทุกอย่างใช่ไหมคะ?
ใช่ ใช่ใช่
อือ
ใช่ แล้วก็จะมี
ใกล้ ใกล้ไกลก็ไปหมดไหมคะ?
ไปถ้าไกลจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ขอแล้วก็ขอแค่เติมน้ำมันให้เรา
อ๋อ ค่ะ
แต่รถเราหาโคก็จะเป็นศูนย์ แปด สอง สอง สาม ห้า สาม แปด เจ็ด เก้านะครับมันจะเข้าไปในอารีดาได้เลย
ค่ะ
คือ
Facebook มีไหมคะ?
Facebook ก็จะมีเหมือนกันนะครับ จะเป็นของชื่อระเวียงบุตรจันทานี่แหละ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แต่พวกเอ่อถ้าเขาจะดูใน Google ก็จะเป็นสวนใบบัว
อ๋อสวนใบบัว
ครับ สวนใบบัวพิมพ์เข้าไปว่าสวนใบบัวกฎชมนบุตรจันทานะครับ
อืม
นะครับ เพราะว่าผมคือเหมือนเหมือนเหมือนคนตายไปแล้วแหละ แต่ก็รักษาตัวก็คืนมา
ค่ะ
ก็อยู่กับป่านี่ก็สบายใจ
ค่ะ
ครับ ไม่เดือดร้อน
มีมีความสุขไหมคะ
ถ้ามีความสุข ไม่เดือดไม่ร้อน เงินทองก็ไม่ค่อยขัดสน
แล้วถ้า ค่ะ
ไม่เหมือนที่เราไปทำงานในเมือง
วิ่งวิ่งหาเงินนะ
เออทำงานหาเงิน ตื่นเช้าต้องไปตอกบัตรเงี้ยโอ้ว่ามันจะขัดสนแต่เราอย่างนี้ตื่นเช้ามาเราก็เข้าสวน
แล้วถ้าเกิดมีคนสนใจอาจจะมาเรียนรู้วิธีการเพาะกล้าไม้อย่างเงี้ยได้ไหมคะ
อ๋อได้ได้มามาเลยครับ
ยินดีสอนไหมใช่ไหมคะ
มาครับผม คือถ้ามาเรียนรู้ เข้ามาเราไม่ต้องมาเรียนเลย เข้ามาในหมู่บ้านนาอีสานจะรู้จะเห็นเลย
ค่ะ ค่ะ
คือเขาทำกันยังไงเขาจะทำกันเป็นประจำเป็นกิจวัตรประจำวันเลย
แล้วอย่างอย่างดินปลูกของที่นี่นี่ใช้อะไรอะคะผสผสมปุ๋ยไหมคะ
อันนี้จะเป็นเออ ก็ไม่ก็แล้วแต่สูตรของคนเนาะของของแต่ละสวนจะมีแค่แกลบแกลบแกลบติดกับหน้าดินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อาจจะผสมแบบ คือสังเกตเอาอะ
ค่ะ
ให้มันเท่าๆกันอ่ะถ้าเป็นของอาคือ
เอาเท่ากันใช่ไหมอ๋อ
ของอาจะเป็นห้าสิบห้าสิบ
อ๋อค่ะ
คือให้มัน balance กันว่างั้นเถอะ ถ้าใส่ดินมากเกินไป ถุงดินแล้วก็จะแน่น ถ้าลดน้ำมันจะแน่น
ค่ะ
ไม่มีแกลบปือน้ำมันจะซึมเข้าได้ยากก็ให้มัน balance กัน
ค่ะ
ถ้ามีบางเจ้าหน่อยเขาก็จะเอาขี้งัวขี้งัวผสมไปอย่างแกลบกระสอบป่านหนึ่งก็ขี้งัวสักครึ่งครึ่งสอบปุ๋ย
ค่ะ
ผสมดินไป ก็อยู่ที่เราวิเคราะห์ว่ามัน balance กันหรือเปล่าฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านสวนใบบัวกฎชมนบุตรจันทาก็จะจุดติดอยู่ติดกับสวนออนซอนของพ่อเลี่ยมนี่แหละครับ อยู่ติดกันเลย เพราะว่าพ่อเลี่ยมเขาก็แบ่งให้ที่ไปให้ไร่หนึ่ง
อืม
ก็ทำสวนตรงนี้แหละ
ค่ะตรงตรงนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดทุกวัน ดึกๆก็เรียกมาซื้อได้ครับ <laughs> ต้นไม้
<laughs> เรียกได้ทั้งวันทั้งคืนค่ะ
ใช่ทั้งวันทั้งคืน
<laughs> โอ้ร้านนี้ใจดี
ครับก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ถ้าจะปลูกต้นไม้ก็มาได้เลย คือต้นไม้เราต้องเลือกต้นไม้ที่แข็งแรงนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณคุณอาค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่บ้านนาอีสานก็ถือได้ว่าเป็นถนนสายต้นไม้อีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และมีกล้าไม้หลากหลายสายพันธุ์ให้เราได้เลือกนะคะ ที่นี่ก็มีบริการปลูกให้พร้อมเลยนะคะ มีให้เลือกหลายรูปแบบสำหรับใครที่ต้องการก็สามารถแวะเวียนเข้ามาชมพูดคุยกับเจ้าของสวนได้เลยนะคะ